เราไปไหนกันเอ่ย เหมือนวิ่งลงมาเลยตัวเนี้ย ตัวนี้ว่าเจ้าชู้เรามากันบ้า สุดยอด ฉันรักธรรมชาติหรือเปล่านะ
ไหน
เตียงอยู่นู่น เตียงอยู่นู่น ชมพูกับเหลือง
เดี๋ยวเราไปนั่งหลบแดดตรงนี้ดีกว่า หันหน้ามา เสียวใช่ไหม อะไร
เออได้แสงแล้ว
เห็นนะ อืม
โอ้ยมืด
โอเค
ได้อยู่ได้อยู่
คือกูต้องขยับเหรอ
ไอ้ตาผมแต่แสงตรงนี้
ถ่ายยัง
ดวงอาทิตย์ขึ้นมา
ถ่ายยัง
ระวังนะลูก
ไปยังไปเลยครับไป ปุ๊บแอนพี่กิ่งไป
ไปไหน
ไปซากุระ
เสร็จแล้วเหรอ
เจดีย์ภูทับเบิกอ่ะ เออมีส่วน
ถ้ารอพระอาทิตย์ขึ้นดอกไม้ฝุ่น
ตอนนี้เรากำลังจะไปดูดอกซากุระ อันนี้คือน้องกิ่งนะคะมีไหมดอกซากุระเออ น่าจะมีนะคะ คนอย่างเยอะ ติ
คนหรือยังจะได้ขึ้น
ขึ้นขึ้นก่อนเลย
พี่กิ่งขึ้นข้างหลัง
เมื่อวานมันกินเมื่อวานนี้มันไหว้
ไม่เห็นหัวเลย อุ้ยท้องฟ้าตรงนั้นก็สวยนะ
หลบรถหน่อยนะคะ
หลบรถจ้า ตรงนั้นก็สามชั่วโมงเลย
เออใช่
พี่วัวนะครับ
แต่เดี๋ยวเราก็ต้องออกมา
คนนั้นพูดแล้วมันไม่หักหรอก
คนเดียวมันไม่หักทำหลายๆคนเดี๋ยวมันก็หัก
อุ้ยน้องคนนี้พูดได้จับใจมากเลยเป็นบทนี้กินในเวิร์ดนะ
เอาจริงๆคนอื่นมันจะได้ดู
งั้นต้องให้พี่
ไปต้มข่าให้
อุ้ยขาสั่นนะบอกก่อน
แม่โทษนะ
หาพบรักดีกว่า
สลัดลักไปเลย
ไม่ถ่ายขวางใช่ไหมคนขวางลูก
ไอ้ตรงนี้มันขึ้นได้
มือนี้มีดอกไม้ อ้ายเก็บเอามาฝาก
ถ่ายวิดีโอเดี๋ยวเขาถ่ายออกมาด้วยถ่ายแบบสวยๆเฮ้ยพี่แอนพี่แอนมายืน ยืน
ต้องเห็นพุงด้วยไหม อืมเดี๋ยวนะ อืม เดี๋ยวหนูถ่ายพาเค้กให้แล้วนะ มือนี้มีดอกใหม่จริงๆเธอจะบินไปไหนเอ่ย
เอาแค่กำแพงนี่ใช่ไหม โอ้ยกางเกง
หัวท้ายโอ้ยอายท้ายตรงงามงามมันไหม ตรงนี้มันแห้วแล้วเนี่ย มัน
มันจะตายเลย
เอาละครับ อาร์ตี้
ไอวิดีโอหรืออะไร
วิดีโอ ว่า
ดูดิ
เนี่ยทุกคนพี่กิ่ง
อะไรไม่ได้ดีดเลย
พี่กิ่งครับ
อืม
ฮะ
บอกมือใครให้อะ
เออพุทธเวลาพี่ชามืออะพอพี่ เอามือไปจับตรงไหนคือมันจะนุ่ม
ครึ่งดวงถ่ายเลย
นุ่มไปหมด
ครึ่งดวง